เพื่อนๆ วันนี้พาชมสองข้างทางอีกนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้มีโอกาส มาขับรถ กับพ่อใหญ่ จะไปโพสกลุ่นบ้านลูกสาวของพ่อใหญ่ค่ะ ก็เลย มา แวะมาทำแบตเตอรี่เครื่องตัดหญ้าก่อนค่ะ ก็เลยได้ผ่านลาดวิกค่ะนี่ลาดวิกนะคะ อยู่ในถนนลาดวิกอยู่ค่ะ เลยถ่าย สองข้างทางมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ แดดดีมากมากค่ะ 21 องศาค่ะ ตรงลาดวิก ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็3 โมง3 โมงเย็นค่ะ3 โมงครึ่ง บ่าย3 โมงครึ่งค่ะ อากาศดีค่ะ ท้องฟ้าโปร่งใส แดดดีมาก สองข้างทางก็สวยงามมาก ดูสิคะ ดูถนน มีภูเขา มีบ้านอยู่บนภูเขานะคะนั่น สวยนะคะ วันนี้จะเข้าในเมืองแล้วนะมั้งเนี่ยใช่ไหม เพราะว่าถนนเส้นนี้ไม่เคยมาค่ะ ถนนเส้นนี้ไม่เคยมาหรืออาจจะมาแล้วก็ปริดาจำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย 21 องศานี่ถือว่าโอ้โหสุดยอดเลย เมื่อเช้านี้ที่บ้าน22 องศา ค่ะ แต่ที่ลาดวิกนี้ 21 องศา ก็อากาศก็ลดลง นิดนึง <laughs> ลดลงนิดนึงค่ะ อ๋อปริดาจำได้แล้ว เคยมาค่ะ แต่เส้นนี้ ไม่ค่อยคุ้นค่ะ เคยมาขับรถกับพ่อใหญ่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เรียนขับรถนะคะเขาบอกว่าจะไม่มี เวลาสอบที่ ทอนสเบิร์กนะคะ ว่าจะต้องมาสอบที่ลาดวิก คุณจะต้องไปขับที่ลาดวิก ก็เลยมาขับกับพ่อใหญ่อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วเส้นทางนี้ เส้นทางนี้ นั่นแหละค่ะที่จะเลี้ยวไปทางซ้ายมือก็คือไปลาดวิก มาขับกับพ่อใหญ่ ก็พอดีเปลี่ยนโรงเรียน ก็เลยไม่ได้มาขับที่ลาดวิก ก็ดีไป ก็เลยได้ขับที่ ทอนสเบิร์ก ค่ะ สองข้างทาง ก็อยากจะไปเข้าทางด่วนค่ะ ก็จะไปโปรสกุล จะต้องไปเข้าทางด่วน ตรงนี้ค่ะ เข้าทางด่วนตรงนี้ วันนี้รถเยอะค่ะ ต้องระวังตรงวงเวียนนี่ โอเค ไปได้แล้ว นี่ค่ะ พ่อใหญ่จะขึ้นทางด่วน นี่ค่ะ จะไปลาดวิก เอ้ย จะไปโปรสกุล จะไปโปรสกุล ภูเขานะคะ นี่ก้อนหินทั้งนั้นเลย <laughs> อันนี้จะ เข้าไปทางด่วนค่ะ รถกำลังจะเข้าทางด่วน นี่ค่ะ แล้วก็ ถัดจากนี้ไปก็จะเป็น อุโมงค์ ยาวพอสมควรค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ ว่า ข้างทางก็คือก้อนหินนะคะ ตรงนี้ต้องขับ100นะคะเขากำหนดไว้เลยค่ะ จะต้องขับ100นี่ค่ะก็จะถึงทางด่วนแล้ว ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ใกล้จะถึงทางด่วน จะถึงอุโมงค์แล้วนี่ค่ะ รถจะเข้าอุโมงค์นะคะ ดูอุโมงค์นี้จะยาวขนาดไหน ตอนนี้ 41 นาที 3:41ค่ะ ว่าอุโมงค์นี้จะยาวขนาดไหนค่ะ ในอุโมงค์นี้ก็จะมีเขาจะมี ที่ดับเพลิงแล้วก็ โทรศัพท์นะคะ จะมีไว้เว้นระยะประมาณสัก50 เมตร ประมาณนี้นะ ประมาณ 50 เมตรได้ ที่เขาทิ้งระยะโทรศัพท์ที่แบบมีเหตุจำเป็น แล้วก็จะมีช่องหนีไฟด้วยค่ะ ในอุโมงค์นี้เขาจะเตรียมพร้อมทุกอย่างเผื่อมีเหตุการณ์อะไรแบบ ขึ้นมาในอุโมงค์นะคะ จะได้แบบ เตรียมตัวทันอะไรประมาณนี้ มีช่องหนีไฟแต่ไม่ได้อยู่คนละข้างนะคะ ช่องที่เราหนี ที่เราจะออกจากอุโมงค์จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ ดับเพลิงแล้วก็โทรศัพท์นะคะ ผ่านมาแล้ว1 นาทีนะคะ ในอุโมงค์นี้ ผ่านมาแล้ว1 นาทีค่ะ ดูสิว่าจะยาวขนาดไหน อุโมงค์นี้ ก็ใกล้จะออกแล้วค่ะ มี แผนที่บอกว่าจะเลี้ยวไปทางไหนทางไหนแล้วค่ะนี่ก็ใกล้จะออกแล้ว ค่ะ ออกไปทางขวามือก็ไปลาดวิกนะคะ ตรงไปก็คือ เฉียน เอ้ยคริสเตียนซันไม่ใช่เฉียนตรงไปก็คือคริสเตียนซัน ก็โพสกุล ก็มีทางแยกลงโพสกุลนี่ค่ะ2 3 2 นาทีค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของปริดา ขอฝากช่องน้อยๆเหมือนเดิมค่ะปริดาเก็บ2ข้างทางมาฝากนะคะ ตรงนี้คือสะพานข้าม แม่น้ำนะคะ ซึ่งเขาทำเสร็จใหม่ค่ะก็ เสร็จประมาณได้2-3 ปีเห็นจะได้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นอุโมงค์อีกค่ะ ก็จะจบคลิปเดี๋ยวพ้นอุโมงค์นี้ไปก็ขอจบคลิปนะคะ อุโมงค์นี้จะมีระยะทาง1 กิโล3 เมตรค่ะ1 กิโล อุโมงค์นี้นะเขาจะบอกเอาไว้ ว่ายาว1 กิโลค่ะ คลิปนี้ยาวนะคะ เพราะว่าปาลิดาไม่ได้ <laughs> ไลฟ์สดเลยแล้วจะต้องทำคลิปยาวเพื่อแสดงตัวตนเพื่อ อะไรล่ะ เนาะ เพื่อแสดงตัวตนแหละ ค่ะ นี่ค่ะออกมาแล้วค่ะ ออกจากอุโมงค์แล้วนะคะ